สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้ก็มาถึง นะครับที่หน้าเวทีลิเกแล้วนะครับ ลิเก วันนี้เล่นที่วัดโบสถ์ดอนพรมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเอ่ออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับทุกคน นะครับ สุดยอดครับงานใหญ่ครับงานใหญ่ นะครับ อ่างานใหญ่เลยแหละนะครับทุกคน อืม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ครับหน้าเวทีนะครับทุกคน อาจารย์พระเอกนุนะครับ ก็พระเอกแนทนะครับ นี่นะครับ อ้าว ตรงนี้เป็นโซนหน้าเวทีนะครับ เนี่ย ตอนนี้เขาก็มานั่งรอแล้วนะครับ อ่านะครับ อ่าโอเค ตรงนี้เขาก็จะเว้นพื้นที่เอาไว้นะครับ เว้นเอาไว้ ตรงนี้ก็เป็นทีมไลฟ์สดทางยิ้มใหญ่ ผมก็มาน่าจะอยู่ตรงมุมตรงเขานี่แหละครับต้องหามุมเอาน่าจะเป็นช่วงนี้แหละนะครับใกล้ๆกันนี้แหละ นะครับมุมที่เราจะไลฟ์นะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ขนาดลิเกยังไม่เล่นนะครับ คนก็ ยังมาขนาดนี้ถ้าลิเกเล่นผมว่าเต็มครับเต็มอยู่แล้วนะครับ อ่า ป้ายไฟนะฮะ นี่ครับอันนี้มุมข้างนะครับ เอ่อ มันมันแคบไปไหมมันมันก็ไม่เชิงแคบนะ มันก็ไม่เชิงแคบนะครับมันก็กว้างอยู่ นะครับ เอาพระเอกพระเอกแนทพระเอกแนท ปั๊บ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 พระเอกแนทพระเอกแนท นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เจอพระเอกแนทนะครับ นี่นะครับ โอเค เอาละนะครับ ได้เจอพระเอกแนทด้วยนะครับ โอเคนะครับ อือหือ เอ้า พระเอกนุอยู่นู้น พระเอกนุ พระเอกนุ พระเอกนุอยู่นู้น เออ ไหนอะ
แม่ยกแม่ย่าแม่ใหญ่ก็สบายใจดีเนาะ เรียนเชิญนะเรียนเชิญ
ได้ไหมได้ไหม
เออหลอดเทียนนั่นนะได้เทียนมาแล้วเอาใส่
ครับ ครับ
ในกระทะ
ครับ ครับ ครับครับ
หลอมละลาย
ครับ
ก็ในวิหาร
หายสิครับ พระเอกนุอยู่หลังเวทีข้างหลังนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไปรบกวนนะฮะ นี่นะครับ
จะได้ตังค์ที่ข้างบน มีรูปไหมมีรูปไหม
สุดยอดเลยครับ อ๋อ เก้าอี้เขา เขา เขาก็จะมีเบอร์ด้วยนะครับ มีเบอร์ด้วยนะครับ อ่า แต่ผมไม่ตากล้องนะ ผม ผมยืนนะครับ ผมยืน โอ้ นะครับ ถือว่าโอเคเลยทุกคนนะครับ โอเคมากเลย อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะครับ แต่เขาเปิดเพลงนี้ผมต้องหลบไปที่อื่นเลยนะฮะ
แม่นาย พี่ชายพี่สาวแม่ยก พ่อยกลิเก ตอนนี้ลิเกยังให้จองเก้าอี้ นะยังไม่ได้แสดง ยังไม่ถึงเวลา นะ ก็มาร่วมกับคณะครูบาอาจารย์
ตรงนี้ก็มีน้ำขายด้วยนะครับทุกคน
นะโรงเรียน
นะครับ มีน้ำขายนะครับ
ไทยรัฐ ห้าห้า นะ
อ่า นี่นะครับ
ก็สละเวลามาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็นักเรียน หลายโรงเรียนด้วยกันช่วยอยู่บนวิหาร เรียนเชิญนะ
อ่ะ สุดยอดแล้วครับวันนี้ครับ สุดยอดมากเลยครับ
อาจารย์สายมูท่านลง นะเรียกลงนะมหาเมตตา ลายมือไม่ค่อยดีเส้นเอ็นมันขาด ก็ไปให้อาจารย์ลงเส้นลายมือให้ เขาเรียกต่อ ต่อชีวิตให้ยืดยาว สุขภาพแข็งแรงไปบอกท่าน ท่านก็จะลงให้
ตรงนี้ก็เป็นทางกล้องยิ้มใหญ่นะครับ ก็คือ เอ่อ ทีมไลฟ์สดนะครับ ที่ชัด ชัดแจ๋วนะฮะ
มีอะไรไม่รู้ว่าไปดูที่ ที่อาจจะมาดู ถวายสังฆทานก็มีของดี ก็ให้อยู่แล้วแต่ศรัทธาจาก
เฮ้ อ๋อนะครับ ตรงนี้เป็น อาคาร อาคารปฏิบัติธรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับ อ๋อ ตรงนี้มีอาคารปฏิบัติธรรมเนาะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็มานั่งตรงนี้ได้นะครับเนี่ยมานั่งดูลิเกได้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าฝนจะพรำๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ
ใส่กรอก
ฝนจะพรำๆนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอให้ เทวดาฟ้าดินนะครับ อย่าให้ฝนตกเลยนะครับ ขอให้อ่าบรรยากาศนะครับราบรื่นไปด้วยดีนะครับ วันนี้ชาวนนทบุรีจะได้ดูลิเกนะครับ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ แน่นอนครับน้องนุ่นมาให้ชาวนนทบุรีได้เห็นแน่นอนนะครับ ทุกคน นี่นะครับ
โคล่าสไปแซนต้า
ตรงนี้มันมีเสาไฟนะ เอฟ ซี เสาเสาไฟมันอาจจะบดบังถ้าถ้าเกิดว่าอยู่ทางด้านหลังอย่างเงี้ยนะนะครับ
ถวายสังฆทานกันเถอะนะจ๊ะ
อืม
พระป่าลอยฟ้าก็ติดแม็กได้โยมติดลูกแม็กเลยขวามือสิบซ้ายมือสิบเอา
นะครับ นะครับ เรามามุมนี้บ้างครับทุกคน นี่ครับ สวยครับ
ใจอยากจะบูชาพระตะเกียงถวายพระศรีวลีและเชิญได้ถึงสมสีแดงของเรา มีท้าวเวสสุวรรณสักการะขอพรในตามกำลังศรัทธา สิบสองมาสำหรับผู้ที่อยากจะเรียนภาษาของเรานะคะและมาบุญกโยมพ่อโยมแม่จากไหน ที่ได้ทำแล้วตั้งจิตตั้งใจให้ได้ยินบุญคุณทาง
มุมนี้ก็จะมีซุ้มด้วยนะครับทุกคน นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอ้ โอเคเลย
ไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
นี่นะครับ ก็สวยงามนะทุกคนนะสวยงามครับ
ขอพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนช่วยส่งเสริมชะตา
นี่นะครับ อืม ฝั่งนี้จะมีของขายนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะทุกคนนะ เนี่ยครับ ของกินมีครบครับ มีครบเลย ว้าว
รับติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ
โอ้นี่ครับ วัดโบสถ์ดอนพรหมนะครับ
รับติดฟิล์มเซรามิก
สวยงาม
ฟิล์มไฮโดรเจล ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล
โอ้ บูธเยอะแยะเลย เอฟ ซี ว้าว มีหมี่นะครับ ผัดหมี่ ยอดนะครับ หมี่
วิ่งไว
ครับ <laughs> เอ้ยตรงนี้มีร้านกาแฟนะฮะ
บ้านสี
โอเคมีมีร้านกาแฟนะครับทุกคน
บ้านสี สนุกจริงหญิงชาย
เออนะครับแต่กาแฟสักแก้วไหมนะนะฮะ
แล้วก็ยังมี
นะครับ
อะไรหลายอย่างนะหลายอย่าง มีรถ
โอ้
รถมอเตอร์ไซค์รถหมุน ถ่ายทางรถไฟ หมุนรอบวัดเลย นะไปที่ด้านโน้น นะจะรอดโบสถ์ก็เชิญ
เยอะมากเยอะมากทุกคน
เปิดให้รอดแล้ว เปิดให้รอดปลอดภัย เอาไหว้พระพรหมเชิญนะหล่อเทียนจำพรรษา จะเรียกว่าเทียนจำนำพรรษาก็ได้ สบายใจ เออ ใครจะมาชมอะไรต่างๆก็เชิญ เชิญได้สบายใจพี่นายหนูน้อง มาแล้วช่วยเหลือท่านอาจารย์ ท่านเจ้าวาดเลขาผู้ช่วย ของทางวัด เออจะไปหาอาจารย์สายมู เนี่ยอาจารย์สายมูก็ลงนะ อ่าอยู่ด้านในวิหารนะ ไปหาหลวงปู่ ถวายสังฆทานอีกสักหน่อย เออตรงที่ หน้าพระธรรมจักร นั่นแหละหรือจะเป็น เทพ นะเขาเรียกเทพมหามงคล
โอ้ตลาด
นะ
ยาวครับทุกคน
หรือจะไหว้พระพรหม
ตลาดเยอะครับ
นะญาติโยมก็สบายใจ
ลิเกอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ทำได้จากกระเบื้องก็ได้
อันนี้ทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ
แม่ไม้ตะเคียนก็ดี เดินดูให้รอบศาลา การประเรียนได้เออแล้วก็ไปด้าน พระโคกหรือมาสายทางด้าน พระศิวลีศรีวลีเรียกลาภ ก็ไปบอกท่านนะมีบาทมีกามี
ขอพรหลวงพ่อแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับ
พวก
นี่นะครับ
นะเขาเรียกล่มก็กดอันเดียวกัน
ทุกคน นี่นะครับ อือหือ
พระศรีวลีก็จะใช้ นะเวลาไปธุดงค์ในป่าด้วย จะธุดงค์องค์เดียวด้านบน ถึงสายยันสมัย นะมีหลวงพ่อหลิว ให้ญาติโยมอธิษฐานด้วย มีพญาช้าง เออ โยมก็อธิษฐานได้แล้วก็เดินตรงเข้ามาจาก เลี้ยวมาทางขวา หรือจะเลี้ยวตรงทางซ้ายรอบศาลา การประเรียน ก็เรียนเชิญนะถวายสังฆทานพระพุทธก็ได้จาก
ตรงนี้พระพรหมนะครับ
สำนักงานวัด เดี๋ยวมีโฆษกพิธีกรนำให้ แต่บูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยสร้างกระเบื้องลงศพ นะหรือจะร่วม นะพระพระ นะมหาจักรพรรดิ หรือจะเป็นด้านใน นะ
นี่น่าจะเป็นอุโบสถนะครับ
พระอาจารย์ เขาเรียกพระนารายณ์
อ๋อหล่อเทียนเหมือนกันนะครับ
นะด้านใน ก็มี มหามงคลมอบให้ ญาติโยมด้านในวิหาร ก็เรียนเชิญเจริญศรัทธา
โอ้
มาจ้ามาแวะมาแวะแวะได้แวะได้บุญตรงนี้เลยโยมนี่เอาไหว้เวสสุวรรณด้านนี้กระดอกไม้แดงๆเนี่ยปิดทองหลวงพ่อ
ครับก็ปิดทองหล่อทองบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระวิหาร นะครับ ยินดีน้อมรับในความเมตตาของสาธุชนคนใจบุญพี่น้องทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณ ลานบุญนะครับ ภายในพระวิหารของวัดโบสถ์ดอนพรหม
สวยมากครับทุกคน
เราก็ยินดีน้อมรับนะครับสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับ
บอกกล้าบอกมีคน ช่วยหลวงพ่อ ให้รอดจากนาวา
รับดอกไม้ธูปเทียนแล้วเดินวนได้เลยนะครับต่อบุญต่อยอดต่อแรงนะครับที่คณะพระป่าลอยฟ้านะครับบูรณะพระวิหารหลังนี้นะครับอาจจะเชิญด้านในซ้ายมือได้เลยครับ วนด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ
แสดงให้ชม เออเชิญนะเออ ไหว้ได้ไหว้ได้
โยมรับทำบูชาพระเสร็จแล้วก็โยมก็
ต้องแก่
เชิญ
ทุกภาระทุกสาย
ได้เลย
ข้างนอกก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ส่วนหน้าผากแม่ที่เป็นสีอยู่ตรงโค้งนะลูกนะ เดินมาตรงนี้ก็มาบูชาเทียนเข้าพรรษานะโยม ได้เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตของเราให้รุ่งเรืองนะโยมนะ
โอ้ อันนี้พระสังกัจจายนะครับ จะมีหยอดหยอดเหรียญตรงสะดือพระสังกัจจายนะครับ โอ้ นี่นะครับ ทองนะครับ
ขอจะเดินทางกลับไปรับน้ำมนต์ที่พระอาจารย์ได้นะนะครับเข้าไปทั้งคู่เลยนะครับไปรับน้ำมนต์ก่อนได้นะ
สาธุ
ดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านล่างนะลูกนะดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านล่าง
อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่ครับ เจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้น่าจะเป็นพระศิวลีนะ นี่นะครับ ใช่ไหม เยอะมากครับทุกคน ใช่จริงๆด้วยครับ พระศิวลีนะครับ มีมีน้ำมนต์ด้วยนะครับ มีน้ำมนต์ด้วย อ้าว
ครับก็
ตีของเรียกทรัพย์นะครับ
สาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับ
มา สามครั้ง
รับดอกไม้ธูปเทียนทองด้านล่างได้เลยนะครับดอกไม้ธูปเทียน ทองอยู่ด้านล่าง
สาธุ นะครับ โอ้
ครับก็รับดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วนะเรียนเชิญด้านบนได้นะครับ
โอ้เยอะครับผม อ่านี่นะครับ สวยมากเลยครับทุกคนที่นี่นะครับสวยมากเลยครับ
โยมเข้ามาใหม่มาทางซ้ายซ้ายเลยทางซ้ายเลย อ่าโมทนาเลยครับโมทนา
อ๋อนี่ก็จะเป็นปู่ฤาษีนะครับปู่ฤาษี แต่ว่าไฟแสบตามากเลย นะครับ นี่บรรดาปู่ฤาษีนะครับ
เดินไปมาด้านโน้น เดินไปมาด้านหลัง จะจองเก้าอี้แล้ว หรือยัง ยังก็ไปจองก่อนนะ
แล้วก็ทางด้านนี้ก็
ครับก็วันนี้
เวทีลิเกอยู่ตรงนี้นะครับลิเกอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
รัฐบาลบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวิหาร นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านนะครับในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นะครับกลับราชการไปแล้วนะก็อย่าลืมนะยังรับเมตตา
มีพระราหูนะครับ
นะครับรับน้ำมนต์จากพระเดชพระคุณพระอาจารย์นะก่อนจะเดินทางกลับนะครับ
สาธุนะครับ
ครับก็ร่วมต่อบุญต่อยอดต่อแรงกันได้
เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดู ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงข้างหน้านะครับ
นะครับให้ตัวท่าน นะครับ
น้ำใจระเบิด
พระป่าลอยฟ้าที่สงฆ์ช่วยสร้างสร้างบารมีนะครับ
ช่วยหลวงพ่อทั้งคนละชุดนะ เรียนเชิญจ้าเรียนเชิญ เดินมาได้ทุกรายการ ท่านที่จะมาชม นะเออลิเกดัง
นี่ครับตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ
สร้างเสริม นะด้วย ดาวตลกพิธี การแสดง ที่ คณะกฤษดาพระเอกหนุ่มดำดง ก็จะมาสร้างเสริม
ตรงนี้คือบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ให้ความสุข
นี่นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ก่อนที่จะพบกับความสุขมาปิดทองพระก่อน เชิญนะบูชาขอพรหลวงพ่อ แสงศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อทันใจ ข้าวสาธุ
โอ้ นี่นะครับทุกคน
เออสอนราม สอนรามมาแล้ว
โห ใหญ่มากครับทุกคนใหญ่มาก
อ๋อสอนรามมาแล้วกฤษดาเขาก็มาเออไปดูลิเก
อืม
ลิเกเฮฮาวาสาธรรม
นี่นะครับทุกคนครับ
เออถ้าโยมจะนำบุญนี้ก็มาตรงนี้ ต่อพระบาทลอยฟ้าเนี่ยเดินขึ้นวิหารได้หลวงเดินจากไปจอดของพระ
สุขาอยู่ตรงไหนนะครับห้องสุขาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสุขา
จะแรกกระตุ้นกระตังก็ขึ้นข้างบนเลี้ยวซ้าย
นะครับ เสียตังค์หรือเปล่า
ติดต่อเจ้าหน้าที่และแบงค์ย่อย
น่าจะเสีย
แต่ตังติดจะได้ใส่ใต้ใบ ใส่ใต้ใบ นะบางทีถือแต่ใบไปอย่างเดียวมันอ่าเวงวาง เราก็ไปใส่ใต้ใบ ถวายพระอรหันต์
ห้องน้ำเสียเงินไหม ห้องน้ำเสียเงินไหม
นะแล้วก็ได้ถึงความสำเร็จ
อ๋อไม่เสียนะ ครับครับครับ
ถึงครูบาอาจารย์ถึงบิดามารดา
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ครับ
นั่นคือบทจอมพรหมบางต่าง
นี่ครับสุดยอดครับทุกคน
จังหวัดนนท์นี่แหละ นะงาน นะเข้าพรรษา เจอเจอกันงานออกพรรษา งานพระป่า นะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีเทียนมาถวาย หรือมีไปบ้างแล้วก็ไม่รู้ก็ได้หลายเล่มแล้วอาจารย์ นะ โฆษกเขาบอกยักหน้างึกงึกเออมีเทียนเล่มใหญ่ๆเข้ามาถวายจำพรรษาไว้
เมื่อกี้ผมก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำไม่เสียตังค์
ภายในโบสถ์ภายในวิหารหลวงพ่อแสง
ดีครับห้องน้ำไม่เสียตังค์ครับทุกคน
พระ
อ่า
สงฆ์องค์เจ้าท่านก็จะได้ประกอบ นะว่าภาวนาเข้าพรรษาท่านไม่จาริกไปที่ใดแล้ว นะและข้างบนเออขึ้นไปซ้ายมือข้างบนน่ะ อ่าขึ้นไปแลกสตางค์ เรียนเชิญนะ
คนก็เยอะครับตอนนี้ ช่วงหัวค่ำคนกำลังมาเยอะนะครับ
ฟ้าจะแลกแบงค์ย่อย อ่าขึ้นไปด้านบน บนวิหารซ้ายมือ อ่าจะมีจุดแลกสตางค์ให้ ญาติโยมได้แลก แล้วก็จะได้สร้าง สร้างบุญสร้างกุศลถ้ามีใบย่อยมาก็ใส่ตู้ เออครอบครัวหนึ่งก็สี่สิบบาทห้านะก็
ครับเดี๋ยวแมงบี้เดี๋ยวไปเตรียมตัวไลฟ์สดก่อนนะครับทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ